มาอยู่กันที่ APT Championship สองพันยี่สิบห้า ครับผม action เริ่มจากคุณโรมันครับ ถือคู่แจ็คจากตำแหน่ง cut off ครับ เลือกที่จะ raise ออกมาที่สอง Big Blind นะ แล้วมาเจอคุณฮิคารุครับผม ผู้เล่นจากชาวญี่ปุ่นนะ ที่ small blind ถือคู่ ห้า ครับผม นี่ครับ เหมือนจะเล่นท่ายากนะ เลือกที่จะ bet ออกมาที่ สามแสนห้าหมื่น ครับผม ไม่ธรรมดานะผู้หญิงคนนี้ คือผมว่าคู่ ห้า ตรงนี้เนี่ยแค่ call เข้าไปแล้วดูบอร์ดได้นะ ถ้าบอร์ดไม่ตก ห้า เนี่ยโปรได้ง่ายๆนะครับผม แต่ว่าเลือกจะเล่นท่ายากมาเนี่ยคู่แจ็คตรงนี้หวานหมูหรือเปล่าครับทรงนี้คือดัน three bet มาเจอต่อนะครับ แล้วคุณโรมันเนี่ยถือคู่แจ็คด้วยไง แล้ว chip cover ด้วยนะตรงนี้นี่ครับเลือกที่จะ call เฉยๆครับคุณโรมันเลือกที่จะแค่ tap หรือเปล่า แล้วบอร์ดตกลงเป็น queen king king ครับผม โอ้โห คุณฮิคารุเหลือแค่หนึ่งเอาเท่านั้นครับ ห้า เอาเดียว เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อ หกเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าด้วย action เนี่ย คุณฮิคารุ three bet นะครับผมทำให้มี king มี queen ได้เยอะนะ ตรงนี้ผมว่าคุณโรมันเนี่ยได้เสียวนะครับ โอ้โห แล้วเลือกจะยิงต่อด้วยครับ คุณฮิคารุ bet range นะครับผม เนื่องจากเป็นคน three bet ออกมาครับ bet ออกมาที่ สามแสนห้าหมื่น หรือประมาณ สี่จุดสี่ big blind ครับ ตรงนี้คุณโรมันได้คิดนะ ผมว่าอาจจะต้องฝืน call ไปทีนึงนะ เนื่องจากบอร์ดเนี่ยเบิ้ล king นะทำให้ฮิคารุเนี่ยมี king ได้น้อยลงนะครับผม แต่เนื่องจากเขา three bet เนี่ยอะไรก็เป็นไปได้ครับ นี่ครับเลือกที่จะ call ไปหนึ่งทีครับผมคู่แจ็ค โอ้โห แล้ว turn ตกออกมาเป็น A ครับ คือเป็นตัวที่แย่มากๆนะสำหรับคุณโรมันครับ เพราะว่าคน three bet มาได้เนี่ยมี A มี king มี queen ได้เยอะมากๆครับผม แต่จริงๆ คุณฮิคารุถือแค่คู่ ห้า เนี่ยสิ กลายเป็นว่า three bet ออกมาเนี่ยกู้เฉยเลยนะ นี่ครับ แล้วคุณฮิคารุเขาไม่กลัวอะไรเลยนะครับเนี่ย bet ต่อเนื่องคู่ ห้า โอ้โห bet ออกมาที่ เจ็ดแสนครับ หรือประมาณ แปดจุดแปด big blind ครับ โอ้โห คุณโรมัน snap ทิ้งไปเลยครับ โอ้โห คู่ ห้าทำคู่แจ็คล้มลงไปได้นะ เอาเรื่องจริงๆครับ และสำหรับใครที่ชอบ hand มันๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า run good ครับผม